อันดับแรกเลยก็คือ
ครับ
คุณต้องชอบมันก่อน
อือฮึอืม
คือถ้าคุณชอบมันแล้วทุกอย่างมันจะตามมาเอง ครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับน้องออฟครับ
สวัสดีครับพี่ออมครับ
คุณผู้ชมครับวันนี้เรามาอยู่กันที่สวนหลวงร9นะครับมาเจอกับน้องออฟนะฮะที่สวนหลวงร9แล้วก็มาดูรถอิซูบัดดี้นะครับที่เป็นสไตล์การเปิดหลังคาที่ไม่เหมือนคนอื่น
ครับ
ใช้ขาโต๊ะนะฮะที่ทำเป็นขาหลังคาเนาะแล้วก็วันนี้มาเจอกับน้องออฟนะครับออฟครับ ความเป็นมาของรถคันนี้ มันมาเป็นมาอย่างไงฮะ
คือปกติผมเป็นคนที่ชอบท่องเที่ยว
ครับ
อยู่แล้วนะครับ
ครับครับ
ปกติก็คือมีแฟนก็คือไปกับภรรยานี่แหละ
อืมครับ
สองคน
ครับผม
ก็คือเราก็ไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่กันนั่นแหละ
อืม
แต่ทีนี้ พอนี้เราเริ่มมีลูกอะครับ
อืม
ครับ
ครอบครัวโตขึ้น
ใช่ครอบครัวใหญ่ขึ้น
ครับ อืมอืมอืม
ก็เลยคิดว่าเวลาไปเที่ยวของเราเนี่ยมันควรที่จะแบบ สะดวกสบายหน่อยนึง
อืม
ครับก็เลยว่าเออมองหารถสักคันแล้วเราทำเป็นรถบ้านกันดีกว่า
ครับครับ ก็เลยเป็นที่มาของการจัดการตรงนี้
<laughs> ใช่ครับก็เลยว่าเลือกซื้อรถดีกว่า
นะครับแล้วระบบไฟและระบบอะไรภายในรถเราเนี่ยเราจัดการยังไงฮะ
คือปกติผมทำงานประเภทนี้อยู่แล้ว
อ๋อ interior ครับผมอือฮึ
ใช่ครับ เนาะเพราะฉะนั้นไฟระบบไฟทั้งหมดเนี่ย
อือฮึ
ระบบไฟผมมาจะไม่เหมือนกับคนอื่นเขา
จะไม่เหมือนคนอื่นครับผมอือฮึ
ใช่ครับ ถ้าเป็นของคนอื่นคนที่เขามีความรู้เรื่องรถอะไรพวกนี้จริงจังอะนะเขาจะแยก
ครับ ครับผม ครับผม
DC กับ AC ชัดเจน
อ่าฮะอ่าฮะ
ว่าไฟนี้ควรจะเป็น AC ไฟนี้ควรจะเป็น DC ประมาณนี้แต่ของผมรู้แค่ว่างานที่ผมทำเนี่ยผมต่อไฟบ้านเป็น
อืมอือฮึ ครับ อือฮึ
ครับแล้วผมค่อนข้างเชี่ยวชาญในเรื่องไฟบ้านพอสมควรเพราะนั้นก็เลยว่าเราทำตามแบบที่เราเข้าใจนั่นแหละครับก็คือต่อไฟเหมือนไฟบ้านเลย
อืมอืมอืม อืม ครับ
ครับเดินสายทุกอย่างเหมือนไฟบ้านหมดนะครับปลั๊กวงปลั๊กเสียบคุณจะมีตรงไหนผมใส่ตามตำแหน่งตามที่เราคิดไว้
อืม อืมฮึอืมฮึอืมฮึ
แล้วที่เหลือเราค่อยมาแปลงไฟตัวเนี้ยเพื่อให้มันใช้ได้แค่นั้นเอง
อืมฮึ อืมฮึอืมฮึ
ครับ เพราะนั้นระบบผมก็จะไม่ได้ซับซ้อนเหมือนคนอื่นเขาครับ
อ๋ออย่างนี้นี่เองแต่พี่ที่พี่แอบเห็นนะมันมีสวิตช์ไฟตัวกดเนี่ยเยอะมากเลยในรถคันนี้หลายจุดมากๆมันคล้ายๆกับโรงแรมหรูๆเนี่ยฮะนี่ซ่อนไว้ในนี้เลย
ครับ <laughs> ครับ ครับ <laughs> ครับ
นะครับแล้วระบบที่นอนอะไรพวกนี้นะฮะ
ครับ
แบบ
ที่นอนใช่ไหมฮะ
ครับผม
ที่นอนก็เหมือนกันครับอย่างคือผมทำงานทางเนี้ย
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นระบบที่นอนหรือว่าระบบอะไรพวกเนี้ยเราใช้มันเป็นประจำอยู่แล้ว
ครับ อืม
เราก็เลยพอรู้ว่าไอ้ตัวโครงสร้างแบบเนี้ย
ครับ
เราจะเอามาประยุกต์ได้ยังไงบ้างมีตัวไหนบ้าง
เซตด้วยไอเดียตัวเองเลยใช่ไหมเอาที่ตัวเองอยากได้เลย
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับก็เลยเซตจากตัวเองเอาเป็นหลักก่อน
เอาละฮะคุณผู้ชมครับพูดไปมันก็เหมือนกับว่าอยากจะดูขึ้นมาแล้วนะฮะเราไปดูกันดีกว่านะฮะน้องออฟพร้อมที่จะพาพี่ไปดูไหม
ครับ ได้ได้ครับได้ได้ได้
โอเคไปเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับคุณผู้ชมครับ
ครับผม คืออย่างที่ผมบอกเนาะไฟทุกอย่างผมใช้เป็นไฟเหมือนไฟบ้านทั้งหมด
อืม อืม อืม
อุปกรณ์ที่ใช้นะครับ
สวิตช์ปลั๊กสวยมากอ่ะ
ครับ
อืม
เหมือนเลยทีนี้
ครับผม
เรามีรู้แล้วว่าเราอยากได้ซิงค์
อืมอืม
เนาะ สิ่งแรกผมก็ต้องสร้างซิงค์นั่นแหละ
ครับ
แต่ว่าพอมาอยู่ในรถมันก็ควรที่จะไซส์
อืม
ที่มันเหมาะ
เล็กลง
เล็กลง
อ่าอ่าอ่าครับ
นะครับที่มันใช้งานได้ผมก็ใช้ซิงค์เดี่ยวนะอุปกรณ์น้ำผมซ่อนไว้ทั้งหมดแต่ว่าถ้าดูเนี่ยผมก็จะเจาะช่องน้ำมาแล้ว
ครับผม ครับ อ๋อ
ครับอันนี้คือเป็นน้ำดี
อ่าฮะ อืม
เข้าไปแล้วเดี๋ยวค่อยไปปล่อยน้ำทิ้งข้างหลังอีกทีหนึ่ง
อ๋อ
นะครับแต่ว่าผมบอกก่อนรถภายในมันยังไม่เสร็จเนาะพี่ออมเนาะ
อืมอืม อืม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 ไม่เป็นไร
<laughs> มันอยู่ประมาณสัก 80% แล้วกันครับประมาณนี้คร่าวๆ
ครับผม อ่าฮะ อือฮึ
คร่าวๆก่อนทีนี้พอเราเห็นแล้วเพราะว่ามันมีพื้นที่เหลือใช่ไหมครับ
ครับ
ผมก็ซ่อนอะไรรายละเอียดอันนี้
อืม
ผมทำเป็นโต๊ะไว้โต๊ะ
นี่อะไรฮะ อ๋อ
เวลาดึงออกมาถ้าเราจะ
โอ้
ไว้ทำกับข้าวนะฮะ ว่าเป็นชิ้นยาวว่าเราจะยาวประมาณไหนทำอะไรได้บ้าง
โอ้ยคุณผู้ชมฮะ
เผื่อไว้ทำกับโครงกับข้าว ให้ภรรยาทำกับข้าวหรือว่าเตรียมของอะไรประมาณนี้ครับ
โหนี่มันไฮไลท์เลยนะเนี่ยตรงเนี้ยอือหือ
ครับ ครับไว้เตรียมของ
อ๋อตรงนี้เป็นขาค้ำใช่ไหมตัวนี้เป็นขาค้ำ
ใช่เป็นขาค้ำแต่ว่าจริงๆผมมีตัวอันนี้แต่ว่าอันนี้ก่อนแล้วกัน
ใช่ไหม
จริง
ถ้าเกิด มีขาค้ำต่างหากตัวนี้จะพับขึ้นมาได้อีกเลยใช่ไหมโอ้โห
ใช่ครับ คือแต่ว่าตัวนี้มันเป็นเขาบอกมันเป็นรางเลื่อนที่มันรับน้ำหนักที่ได้เยอะอยู่แล้ว
อืมอืม
มันเป็นน้ำหนักเยอะอยู่แล้วครับ
อืมอืม
จริงๆมันมีขาค้ำข้างล่างนี่อีกตัวหนึ่งเพื่อขยายโต๊ะอีกตัวหนึ่งแต่ว่าอันนี้เรา
อ่าฮะ อ่าฮะ
มันยังไม่เสร็จ 100% ดีผมก็เลยว่าเอามาเท่านี้ก่อน
อ่าอ่าฮะ ครับ
นะครับคือเพราะผมไม่ได้เยอะนะผมบอกพี่ก่อนเพราะว่ามันยังไม่เสร็จเลยนะ
อืม ครับ
แต่ว่าประมาณสัก 80% ละแต่เราวางแผนไว้ล่วงหน้าแล้วว่าตรงนี้มันจะเป็นโต๊ะ
อืม โอ้ยยาวคุณผู้ชมฮะ2
ครับ
เมตรได้มั้งเนี่ยตอนเนี้ย
ได้ครับประมาณเมตรกับเมตรเกือบๆครับ
อือฮึ ครับครับ
ครับดึงออกมาไว้ใช้งานได้
เป็นนั่งทำกับข้าวนั่งทำอะไรได้นั่งทานอาหารได้เลยดีกว่าอืมเป็นโต๊ะ
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับเผื่อบางทีลืมเอาโต๊ะ
อือฮึ
ไอ้นี่ไปแล้วก็มานั่งทำกับข้าวกันตรงนี้แหละ
อืม อือฮึ
นะครับนี่วางแผนไว้
นะคุณผู้ชมครับ
นะครับก็เวลาเก็บก็เหมือนเดิมมันไม่มีอะไร
โห ครับ ครับ
ใช่ไหมฮะ
พับขึ้น
<coughs> โทษทีครับ
ครับ
แล้วทีนี้เราก็ มันก็จะไม่เกะกะเพราะว่าทุกอย่างม
โอ้โหซ่อันอย่างเนียน
นปิดตายทั้งหมดครับแล้วก็ระบบไอ้ตัวลิ้นชักเนี่ยมันเป็น
อืม อ๋อ
การกระแทกนั้นอยู่แล้ว ครับ
คือจะดึงต้องกดต้องบีบก่อนทุกครั้งอืม
ใช่ ต้องบีบก่อน ครับมันเลยก็จำเป็นที่ต้องมีตัวนี้
อือฮึ
แต่ว่าโครงการต่อไปของผมอะคือถ้าเดี๋ยวเราเดินรอบรถกันเดี๋ยวจะเห็นว่าผมจะวาง
อือฮึ
shower ไว้ เพื่ออาบน้ำเพราะตรงนั้นตัวนี้เราก็จะเปลี่ยนละ
อืม ครับ อือฮึ
ครับบางทีมันไม่พอ
ตัวนี้เป็นถัง น้ำดีใช่ไหม
ใช่ถังน้ำดีครับ
อ๋อกี่ลิตรฮะเนี่ย
ใช่ครับ 30 ลิตรนะฮะ
30 ลิตรอือฮึ
ใช่ครับแต่ผมว่ามันน่าจะได้เยอะกว่านี้อีกหน่อยนึง
เอออืมเยอะนะเนี่ยใหญ่นะเนี่ยไม่ใช่เล็กๆนะ
ครับ นี่ก็ใหญ่อยู่เหมือนกันครับแต่ว่าผมอยากได้ใหญ่นี้เผื่ออาบน้ำ
ครับ อืมอืมอืมแล้วเราจะไปเพิ่มตรงไหนฮะถ้าเกิดเราคิดว่าเราจะเพิ่ม
ครับ ที่ผมวางแผนไว้คือผมจะใส่ตรงยางอะไหล่ครับ
อ๋อถอดยางอะไรออก
ใช่ถอดยางอะไหล่เนาะแล้วค่อยหาแต่งยางอะไหล่
อืม อ๋อ
ครับ
สุดยอดเลยฮะ
ครับ
อือฮึ
อันนี้ก็ทำไว้ เป็นระบบน้ำมันนะครับ
ครับ
ปั๊มน้ำอยู่นี่หมดแล้วถ้าฝั่งนี้เนี่ยอันนี้ก็เป็นที่เก็บช้อนนะฮะ รายละเอียดของมันคือผมก็จะใส่ detail พวกเนี้ย
อือ
ซึ่ง ผมคิดว่าไอ้ตัวพวกเนี้ยมันคือความสนุกของเราครับ
อืออือ
บางคนก็ใส่ลิ้นชักธรรมดาใช่ไหมแต่ถ้าเราได้ใส่รายละเอียดพวกเนี้ยแต่ผมว่ามันเพลินดี
อ่า อ่าฮะ อือฮึ
คือเวลาทำแล้วมันมีความสุขดีอะผมก็จะใส่
ใส่พวกช้อนพวกอะไรพวกนี้ใช่ไหม
detail ใช่ใช่เป็น detail
อุปกรณ์อุปกรณ์ทุกอย่างใช่ไหมอยู่ในนี้มีดพวกนี้อือฮึ
ใช่ครับใส่ detail มาเล็กๆน้อยๆเขียวตัดดำดำตัดลายสักประมาณเนี้ยครับ
อ๋อ
ผมจะวางแผนไว้ประมาณนี้
อืม ไอ้
นะครับ
ไอ้ฝาข้างบนเนี่ย
เนี่ยฮะ
มันเป็นลายหินอ่อนแต่มันไม่ใช่หินอ่อนใช่ไหมเป็นไม้ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ ใช่ครับใช่ เออจริงๆมันคือแผ่นเขาเรียกว่าแผ่นลามิเนตครับ
อ๋อแผ่นลามิเนต
ใช่ครับเป็นแผ่นปิดผิว
อ๋อ
ก็คือเราวางไม้เหมือนกันนั่นแหละแต่เราใช้แผ่นปิดผิวเพื่อต้องการลวดลายมัน
อ๋อ
ครับมันก็จะมีหลายลายมากอันนี้ผมเลือกลายเป็นหินอ่อนสีดำ
ครับ อือฮึอืม
ครับมันตัดกับ สีเขียวตัวนี้
อือฮึอ๋อตัดใช่ใช่ตัดเลย
ใช่ครับ ใช่ครับมัน
นะฮะ
ก็คือพูดง่ายคือเราก็ดึงโทนสีไว้
อือฮึ
เขียวดำแล้วก็สีไม้
อืมโอเคนั้นโทนสีแต่พี่
ครับโทนสีไว้
สอบถามนิดนึงเก๊ะทุกเก๊ะของรถคันนี้มันจะเป็นสปริงดูดเข้าไปทุกครั้งเวลาปิดอะ
ครับ อ๋อใช่ใช่ใช่ครับ
แล้วทำยังไงฮะ
คือมันเป็น soft close ตัวนี้เป็น soft close
โอ้เห็นไหม คุณผู้ชมฮะเห็นไหม
คืออย่างนี้ คือข้อแตกต่างกันที่ผมไม่เลือกลิ้นชักธรรมดา
อือฮึ
อันนี้เป็น
อ่ะเปิดโชว์หน่อยดิ
โอเคได้ครับ
เปิดนะ
ใช่ครับเวลาปิดแล้วมันก็จะ
คุณผู้ชมครับเวลาปิด
เป็น soft close
มันจะดูดเข้าไป
ครับ
นะครับ ปึ๊บ
พวกนี้ก็เหมือนกันครับ จะเป็น soft close ทั้งหมด
ปิดเองเลยคุณผู้ชมฮะ
ใช่ครับคือสมมุติถ้าเราใส่รางลิ้นชักธรรมดาใช่ไหมฮะ
ครับ
มันก็จะดึงออกเลยเวลารถวิ่งอ่ะ
อ่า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 
มันก็จะหลุด
อ๋อเออเออเวลารถวิ่งใช่ใช่
ใช่ครับเพราะฉะนั้นถ้าเราใส่เป็น
ครับ
soft close เนี่ยมันจะมีเดือยมันจะมีอุปกรณ์ล็อกของ
ครับ ครับ
คือบางคนถ้าเป็นคนอื่นเขาจะมีปุ่มเวลาปุ่มเปิดเงี้ยมันจะมีปุ่มที่มันล็อก
อ่าอ่าอ่า กดปุ่มใช่ใช่กดปุ่มรุ่นกดปุ่ม
ใช่ไหมฮะ ใช่แต่ทีนี้เราก็ผมว่าปุ่มมันไม่สวย
อือฮึ
ผมก็ว่าเออถ้าใส่ soft close มันเอาอยู่ก็
อืม
soft close ก็พอ
เอออยู่ไหมแล้วอยู่ไหมอยู่นะ
อยู่แล้วก็คือมันนุ่มนวลกว่าเยอะ
อืมทุกจุดเลยนะพี่ดูถ้าที่เด่นเนี่ย
ใช่ครับ ใช่ครับ
เป็นตัวนี้หมดเลย
ใช่ใช่ครับ
แล้วที่พี่สังเกตเห็นนะเนี่ย
อ่า
นี่เป็นคันแรกเลยนะฮะที่วางแก้วใช่ไหม
ใช่ครับ
สแตนเลสใช่ไหม
เป็นสเลดครับ
โอ้โหคุณผู้ชมฮะ นะครับ
จริงๆมันเหลือจากที่ไซต์งานครับ
อ๋อ อันเนี้ย
<laughs> คือ
มันไม่ธรรมดานะฮะไม่ธรรมดา
ใส่ซื้อ ใช่ซื้อให้ลูกค้าแล้วลูกค้าไม่เอาผมก็เลยเอามาใส่รถดีกว่า
อืม อือฮึ
ครับ
โอ้โห
แล้วก็นี่เป็นบานเปิดทั่วไป
อ่าฮะ
แต่นี่ผมยังไม่ใส่ไอ้นี่ดี
อ่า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 
นะฮะแต่ว่ามันก็เป็นบานเปิดนี่แหละ
มันจะต้องเป็นโชคใช่ไหม
ใช่ครับขาโชคอยู่นี่แหละ
อ๋อ
ผมเตรียมหมดแล้ว
อ่าฮะ
แต่ผมยังไม่ได้ใส่มันเหมือนเดิมก็เป็น soft
ก็จะดูดเข้าไปเหมือนเดิมนะ soft close นะเขาเรียกว่า soft close
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับนะอ่ะมีปลั๊กไฟตรงนั้นด้วยนะครับแล้วตรงนี้ใส่โชว์อะไรฮะ
ใช่ครับ จริงๆนี่ผมว่าจะใส่ของเล็กๆน้อยๆอะนะฮะ
อือฮึ
ของเล็กน้อย
เล็กๆน้อย
ใช่ครับแต่ยังคิดไม่ออกว่าจะใส่อะไรแต่รู้ว่าต้องมี ครับเพราะภรรยา
ๆเกลือพริกไทยหรือว่าของ
ใช่ใช่ใช่ประมาณนั้นครับเพราะภรรยาชอบใส่ของประมาณนั้น
อ่าฮะอ่า อือฮึ ครับครับ
แล้วก็อันนี้ก็เป็นเผื่อเป็นโต๊ะทำงาน
ครับ
เล็กๆแต่ว่าจริงๆอยากใช้มันยาวกว่านี้อีกหน่อยหนึ่งแต่ว่าเดี๋ยวค่อยว่ากัน
อ่าฮะ ครับ
ครับ ก็คือเป็นโต๊ะทำงานใช่ครับ
เป็นแบบที่พับได้ใช่ไหมถ้าเกิดเราทำยาวมาก็คือพับได้ออกมาสักแค่นี้ได้พับกลับเข้าไป
ใช่ครับ ได้ครับ ได้ครับ ได้ครับ
สวยมากคุณผู้ชมฮะแล้วขาเป็นขาอย่างดีนะฮะเป็นขาสแตนเลสอย่างดีด้วยไม่ใช่ขากองแก๊งที่แบบสีขาวๆอย่างบ้านเรา
ครับ ใช่ครับ อืม
นะครับอันนี้รู้สึกเลยว่า
ครับ
ใช้วัสดุของดีนะครับอือฮึ
ครับ ก็คือไอ้ตัวนี้มันก็จะเป็นล็อก
อือฮึ
ของมันอยู่แล้วเรากดมันก็จะเก็บเอง
อ่าฮะ อ่า เห็นไหมฮะโอ้โห
ครับ
ค่อนข้างสวย
เสี้ยนมัน
ขัดเสี้ยน
ใช่ครับก็เรียกเขาเรียกว่าเขียวขัดแล้วก็ขัดเสี้ยนดำ
อ๋อ
ครับก็คือเป็นไม้แอด
อือฮึ
แล้วก็ขัดเสี้ยนดำมันอีกทีหนึ่งแล้วก็พ่นเขียวก่อนแล้วก็ขัดเสี้ยนดำทับไป
อืม อ๋อ
มันก็จะได้ลายอย่างที่ ครับ แล้วก็ อันนี้เป็นชุดที่นอน
ครับ
นะครับ
ที่นอนตรงตอนนี้มันยังเป็นโซฟานั่งอยู่ใช่ไหม
ใช่ใช่เป็นโซฟา
เป็นตัวเป็นชุดนั่งอยู่ถ้าเกิดสมมุติว่ายังไม่นอนเราก็นั่งเล่นนั่งอะไรตรงนี้อยู่ตรงนี้ได้นะครับ
ขออนุญาตนั่ง ครับ คือจะเห็นว่าโซฟาผมจะสูง
อือฮะเออใช่ใช่
สูงกว่าใช่เพราะว่า ด้วยความเป็น Buddy มันจะมีซุ้มล้อที่สูงขึ้นมาซ้ายขวา
ครับ อืม
ผมเลยต้องยกขึ้นเพื่อจะเอาโซฟาได้ใหญ่หน่อย
อ๋อ
ครับถ้าเป็นรถปกติมันก็จะ ขยายได้เนาะแต่งั้นมันจะเล็กกว่าเดิมอีกไงผมไม่โอเคเท่าไหร่ก็เลยว่า
อือฮึอือฮึ ครับ ครับ
ยอมยกขึ้นมาเพื่อจะยก step มัน
อืม
นะครับ
ครับ
นั่นก็เป็นเหตุผลหนึ่งพอเรายก step มาแล้ว
ครับ
ที่เริ่มติดหัวแล้ว
อ๋อเออเออเออ
ก็เลยต้องยกอีกทีหนึ่งอ่ะเดี๋ยวผมจะทำให้ดู
อ่ะครับผม
โซฟาตัวนี้มันเป็นโซฟาปกตินั่นแหละครับที่เราเห็นทั่วไปทีนี้หมอนหัวมันอะมันปรับได้อยู่แล้ว
ครับ อือฮึ เดี๋ยวนะ ดึงข้างล่างคุณผู้ชมฮะ
ข้างล่างมา ใช่ไหมฮะ
อ่า
แล้วก็ยกขึ้นมาอีกทีหนึ่ง ข้างล่างก็ไว้เก็บของนะฮะ
อ๋อ
ก็จะเป็นเตียงใหญ่ไป
เดี๋ยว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  ลองเอาลงไปสิฮะขอเอาที่นอนตัวบนที่นี้ลงไป
เนี่ยฮะ
ปั๊บโอ้
ครับ
คุณผู้ชมครับ
ระบบมันก็จะเป็นอย่างนี้
อือหือ
ครับระบบมันก็จะเป็นแบบนี้
โอ้โห คุณผู้ชมครับเพิ่งเคยเห็นครั้งแรกนะครั้งแรกด้วยนะครับ
ครับ ครับ
ซึ่งยกที่นอนขึ้นมาอีก step หนึ่งได้เลย
ครับ
โอ้ เท่มาก
มันก็จะได้ความยาวพอดีขาเราแหละ ครับ
อืม
ก็คือไซส์มาตรฐานแล้ว
อ่ะยกขึ้นอีกรอบหนึ่งขอยกขึ้นอีกรอบหนึ่ง
ได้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 
ข้างล่างเป็นขาเหล็กใช่ไหม
ใช่ครับเป็นเหล็กใส่ล้อ
อ๋อ แล้วเวลานอนนี่โยกอะไรหรือว่าอะไรตัวหนักๆนี่ได้ใช่ไหม
อ๋อไม่ครับ ได้เลยครับ
สบายเลยใช่ไหม
สบายครับ
ไหลไหมไหลไหม
มันไม่ไหลอยู่แล้วครับ
ไม่ไหลเนาะ
ครับ ด้านหลังเนาะ
ครับ
ด้านหลังก็ ไอ้มันคือตรงนี้มันเสียพื้นที่ละ
ครับ
ใช่ไหมครับมันต้องเป็นหลังโซฟาวางแผนไว้
อ่า
เราก็ทำเป็นตู้เลย
อ๋อ
ครับเป็นตู้หลังไว้เก็บของ ครับ
เป็นที่เก็บของได้นะ
ใช่เป็นที่เก็บของ
เก๊ะทั้งหมด4เก๊ะเลย
ใช่ครับ
นะครับ
เป็นเก๊ะ
อือฮะ
สี่เก๊ะ โทนสีเหมือนเดิม
อือฮึ
ครับ
เราจะเก็บอะไรบ้าง
จริงๆผมว่าจะเก็บอุปกรณ์
อุปกรณ์ครัวก็สามารถตรงนี้โอ้นี่เขียง
คร่าวๆ ไอ้พวกนี้มันมีนี่อยู่แล้วใช่พวกเขียงพวก ไอ้ที่วางมีดอะไรพวกเนี้ย
อ่าฮะ
ครับ
ด้านนี้เลย
ใส่ละเอียดไปใช่ครับ
อือฮึ เขียงมีดพวกนี้อยู่ตรงนี้
ใช่ครับก็เลยเก็บอุปกรณ์นี้
แล้ว เราจะออกลงมาทำครัวด้านหลังใช่ไหมสมมติเราถ้าเราคิดอยู่อะ
เออไม่จริงๆผมว่า จริงๆผมจะทำข้างหน้าตรงนี้แหละครับ
เออตรงนู้นใช่ไหมอืม
ใช่แต่ว่าเรามาเก็บของไว้ตรงนี้ก็แล้วกันครับ
อ๋อ เป็นส่วนเก็บของอืม
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ่ะก็ดูตรงนี้จะมีปลั๊กไฟจะอยู่ด้านนี้
เหมือนเดิม ครับเผื่อเสียบ อนาคตเนาะเผื่อมีหม้อหุงข้าวมีอะไรวางได้แล้วก็
อ่าฮะอ่าฮะ อือฮึ อือฮึ
เสียบปลั๊กใช้งานง่ายหน่อย
อืมอืม
ครับ ก็เปิดปิดได้ปกติครับ
โอเค
ครับ
นะฮะชัดเจนนะคุณผู้ชมฮะ
ครับ
ด้านนี้ก็โอเคด้านนี้ไม่มีอะไรนะ
ไม่มีอะไรอันนี้ อบแอร์ไป
เดี๋ยวเรามาดู มุมนี้ก่อนครับ
อ๋อครับอันนี้ผมวางแผนไว้
นี่ตัวนี้คืออะไรฮะ shower
ใช่ shower ผมเตรียมไว้ก็คือเป็น shower อาบน้ำนี่แหละ
ครับ
ครับ เตรียมไว้แล้ว ก็คือเดี๋ยวรอใส่น้ำให้มันพอก่อนแล้วก็เป็นระบบอาบน้ำ
อืม
ใช่ครับ
อาบน้ำแล้วเราไปเกี่ยวไว้กับอะไรฮะหรือว่าถือ
เนาะ คือผมวางแผนไว้อย่างนี้จริงๆจริงๆผมกลับด้านเนาะจริงมันวางนอนแต่ผมไม่รู้มันตั้งได้ไหมเนี่ย
อือฮึ อือฮึ
ปกติมันจะ ห้อยอย่างนี้ได้ไง
อ่าอ่าอ่าอา
<laughs> แต่ว่าผมเอามาตั้งนอนแล้วเดี๋ยวค่อย
อ๋อ
แล้วก็เดี๋ยวดูว่ามันจะใส่ตรงไหนได้บ้าง
อืม
ครับแต่ว่าวางแผนไว้แต่แรกแล้วว่าตรงนี้มันต้องเป็นไอ้นี่นะ
อืม อืม
คือผมว่ามันก็ต้องวางแผนเนาะพี่ออม
ใช่ครับ
ครับ ครับ
เป็นชุดอาบน้ำอยู่ด้านข้างรถนะครับ
ใช่เป็นชุดอาบน้ำด้านข้างรถ ครับ แล้วก็ อันนี้ก็อย่างที่พี่ออมบอกครับมันเป็นหน้าต่างเรือเนาะที่เอามาใช้
อือฮึ นะครับ หน้าต่างเรือ
ใช่ครับหน้าต่างเรือ
โอ้ใช้หน้าต่างเรือมาเลยเหรอ
ใช่ครับหน้าต่างเรือ คือผมเห็นอย่างนี้ผมเห็นคนอะในกลุ่มเนาะหรือว่าใครก็ตาม
ครับ ครับ
เขาพยายามเจาะเนาะ
อือฮึ
พยายามเจาะหน้าต่างเพื่อเปิดมันอะ
อืมอืมอืม
แล้วเราก็เห็นเขาบ่นว่ามันรั่วนู่นนี่นั่น
อืม
คือผมก็จะมีความคิดอีกอันหนึ่งคือว่า บางทีเรามองอะนะ
ครับ
เรามองแค่ เราเคยเห็นมาว่ามันต้องเป็นแบบนี้แล้วมันควรที่จะเป็นแบบนี้
ใช่ครับ อือฮึ
ซึ่งผมว่ามันไม่จำเป็นนะ
อืม
เนาะเราแค่เราติดมันนะ
ครับ
ผมว่าถ้าเรามองนอกกรอบมันอีกทีหนึ่งพี่ออม
อืม
เรามองจริงๆแล้วมันมีอุปกรณ์หลายอย่างเลยนะที่เราจะมาแปลงได้
ครับ ครับ
หรือว่าเรามาใช้ได้แล้วมันก็ดีของมันอยู่แล้วอะพี่ออมเราไม่ต้องไปแปลงมันเลยด้วยซ้ำอย่างเช่นเนี่ยหน้าต่างเรือเนี่ยมันใช้อยู่กับเรือทุกวันพี่ออมว่าน้ำมันจะเข้าไหมอะ
อืม อืม อ๋อ ครับ ใช่ เออๆไม่น่าเข้า
ใช่ไหม
อือฮึ
ลูกยางมันก็มาทั้งหน้าทั้งหลัง
อือฮึ
แล้วก็ตัวล็อกเนี่ยมันล็อกมาอย่างดีมากมีทั้งล็อก
อืม เราไปได้มาจากที่ไหนครับเนี่ย
ขาพับมันเป็นงานเก่าอะครับ
อืม
หน้าต่างเรือเก่าแต่ว่าเดี๋ยวนี้มันผมว่ามันไม่เก่าหรอกมันเป็นอลูมิเนียมเนาะแต่เขาบอกว่ามันเก่า
อือฮึ อืมเพราะดูของมันยังใหม่ๆอยู่เลย
ใช่แต่ว่ามันเป็นอลูมิเนียมด้วยนะ
อือฮึ
กันสนิมได้อีก
อือฮึอืม
ใช่ไหมฮะเพราะ
ปิดได้จากข้างในอย่างเดียวล็อกจากข้างใน
ใช่ปิดจากข้างในใช่ส่วนมากล็อกในมันจะมี2รุ่นก็คือมีรุ่นล็อกข้างนอกล็อกข้างในเราก็ต้องดูให้ดีเวลาซื้อ
อืม อ๋อ อ๋อ
แล้วก็มันมาพร้อมขาค้ำให้เลย
ครับครับ
เราก็ไม่ต้องหาอะไรให้มันมาค้ำอีกไงเนาะพี่ออมเพราะฉะนั้นผมเลยบอกว่าบางทีเราต้องคิดนอกกรอบแหละ
อืม ครับ นะฮะในรถคันนี้ที่คุณผู้ชมได้เห็นไปเมื่อกี้นี้นะค่อนข้างที่จะลงตัวมากๆในการจัดสเปซแล้วก็วางสิ่งของนะครับน้องเขาเป็นฝีมือมากๆในการจัดสเปซครับการวางอย่างเงี้ยมันเป็นฝีมือของเราคนเดียวเลยใช่ไหม
อ๋อใช่ครับคือเราทำอยู่แล้วครับพี่ออมคือผมเรามีคนที่รับทำพวกนี้อยู่แล้ว
ครับผม อือฮึ อืม
ก็คือเราก็ใช้คนของเรานี่แหละ
อืม
ครับ
อ๋อมีพนักงานทำด้วย
ใช่ใช่ครับ
ครับผมเอาอย่าถ้างั้นเข้าตรงนี้เลยก็แล้วกันนะครับนะถ้าเกิดมีใครชอบในสไตล์แบบเนี้ย
ใช่ครับ ครับ ครับ
ถ้าเกิดจะมาจ้างทำหรือว่ามาเรารับทำไหม
อืม รับ
รับทำต้องเป็นรถบัดดี้หรือว่าทุกยี่ห้อ
อยู่ครับ ได้ได้เลย
ทุกยี่ห้อนะฮะใครที่ใช้รถอะไรอยู่ถ้าอยากจะได้สไตล์แบบนี้นะครับหรือว่างานแบบนี้แต่ทางที่ดีจะมาดูงานของน้องเขาก่อนก็ได้
ได้ครับครับ ครับ ครับ
นะครับก่อนในการตัดสินใจว่าเอ๊ะเราอยากจะได้แบบนี้หรือว่าอยากจะเปลี่ยนแปลงมุมไหนจุดไหนเอ้ยน้องตรงนี้เอาไว้ตรงนี้ได้ไหมอะไรตรงไหนก็มาคุยกัน
ครับ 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 ครับคืออย่างนี้พี่ออมเราหลักการสมมุติว่าถ้าสมมุติจะให้ผมทำเนาะ
ครับ ครับผม
หนึ่ง
ครับ
คุณต้องมีความชอบก่อนว่าชอบอะไร
อ่าใช่ใช่
แล้วอยากได้อะไร
อืม
เหมือนที่คุยกับพี่ออมอะเนาะว่า
อืมอืมอืม
คือบางคนจำเป็นที่ต้องมีอันเนี้ยแต่บางคนมันก็ไม่จำเป็นที่ต้องมีอันเนี้ย
อืมอืมอืม อืมอืม
ใช่ไหมฮะ
ครับแต่
บอกมาก่อน
อืมฮึ
บอกความต้องการมาให้ผมก่อนว่าอยากได้อะไรแล้วเราจะทำเราทำในกระดาษกันก่อน
อืม อืม
หมายถึงว่าเราทำแบบกันก่อนดีกว่า
อืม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 
เนาะมันก็ได้ไม่ต้องรื้อแก้ไง
ครับ ครับผม แล้วถ้าเกิดใครที่สนใจอย่างเงี้ย
ครับ
จะโทรมาถามหรือว่าติดต่อน้องออฟได้ยังไงฮะ
ได้ยังไงผมบอกเบอร์เลยเหรอ
บอกเบอร์เลยครับ
เบอร์โทร083ครับ
083
1 3 ตัว 111
111
7042ครับ ครับ
7042เดี๋ยวผมขึ้นไว้ให้ข้างล่างนะครับ
ได้ครับ
ก็คุณผู้ชมก็โทรมาคุยนะฮะมาสอบถามกันก่อน
ได้ อย่างหนึ่งพี่ว่าผมฝากหน่อย คือผมจะมีเพจละ
อ่าฮะ
ครับ ชื่อว่าวงกลม
วงกลม
ผมสร้างไว้นานแล้ว
อือฮึ
แต่ยังไม่เคยมีอะไรเลย
อือฮึ
แล้วก็ยังไม่มีใครกดไลค์ไม่มีใครอะไรเพราะผมไม่เคยลงอะไรเลย
อืมอืม เพจนะเพจนะเพจนะ <laughs>
<laughs> ใช่ YouTube ผมก็มีแต่ว่าผมไม่เคยทำอะไรเลย
เออ อ๋อไม่มีเวลาครับผม
ครับ ใช่แต่ว่าถ้าพี่ออมลงคลิปเดี๋ยวผมจะแอบมา ซ่อนไว้ข้างล่างหน่อยแล้วกัน
อ้าวได้ได้ได้
เราลองดูดีๆ
ครับอืมใช่ใช่ใช่
มันทำได้หมดทุกอย่าง บางคนเดี๋ยวนี้เขาขี่มอไซค์เที่ยวกันืเขา
อ ม อืม
มันก็มีใช่ไหม
มีความสุข
ใช่มันไม่จำเป็นต้องเป็นรถก็ได้
ใช่
ผมว่าความสุขมันหาได้
อือฮึ
ทั่วไปเลย บางทีมันเครียดเกินจน
แต่สำคัญที่สุดก็คือคนที่จะตัดสินใจเพราะทุกคนแทบจะมีรถยนต์กันหมดแล้วแหละ
ครับ ใช่ใช่ใช่
นั่นแหละคนที่ออกท่องเที่ยวเนี่ยส่วนมากจะมีรถยนต์กันหมดแล้วเพียงแต่ว่าคุณจะตัดสินใจที่จะเอารถคุณนั้นอ่ะ
นี่พูดถึงคน ครับ ใช่ครับ
ฉันอยากจะได้รถนอนในรถ
อืม
แต่คุณกล้าหรือเปล่าที่จะเอารถคุณมาทำเป็นรถนอน
ใช่ใช่เดี๋ยวนี้ลองเข้าไปดูเพราะว่าเขามีวิธีการทำที่
นั่นนะ อืมใช่
หลายแบบแล้วก็มีไอเดียแต่ละคนที่ค่อนข้างที่จะ
อืมอ่ะ
ลงตัว
โอเคถ้างั้นคลิปนี้ก็คงจะต้องมาลาคุณผู้ชมไปก่อนกันแล้วกันนะครับ
ครับ ครับ
ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะดูนะครับว่าเราจะไปที่ไหนกันต่อนะครับก็ขอบคุณมากๆนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับนะครับ
สวัสดีครับพี่ออมครับ